กูก็มีมึง
ยังเป็นอย่างนี้ตลอด ยังคงรักเธอไม่เคยจะเปลี่ยนแม้วันนี้ฉันไม่มีความหมายอะไร
มาไม่ต้องกังวลนะ ถ้ามาจะคบกับมันอ่ะ เดี๋ยวพี่เลิกชอบมาร์กเอง เดี๋ยวมันทำให้มาร์กเจ็บอ่ะ มองมาหาพี่นะ เข้าใจไหม
ขออยู่แบบนี้สักพักหนึ่งนะพี่
และแน่นอนนะครับว่า